สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูชรินรัตน์อีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศในรูปแบบของโซ่อาหารนะคะซึ่งจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศนะคะจะมีความสัมพันธ์กันหลายด้านและด้านที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตก็คือการเป็นอาหารซึ่งกันและกันโดยเริ่มต้นจากแหล่งพลังงานที่สำคัญในโลกของสิ่งมีชีวิตของเรานั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเรามาดูว่าดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญในโลกของสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะเราจะเห็นว่าพืชสีเขียวนะคะจะดูดกลืนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารนะคะโดยคลอโรฟิลล์ที่มีอยู่ในพืชสีเขียวนะคะจะเป็นตัวดูดกลืนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์แล้วเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของพลังงานสะสมเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะหลังจากนั้นนะคะพืชใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงที่ได้จากดวงอาทิตย์เพื่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตจนกระทั่งนะคะถูกกินโดยสัตว์กินพืชนะคะจากภาพนี้ก็คือหนอนนะคะหลังจากนั้นนะคะหนอนนะคะจะได้รับพลังงานจากการกินพืชเป็นอาหารพลังงานบางส่วนจะถูกเก็บสะสมไว้ในร่างกายและบางส่วนจะถูกนำมาใช้เพื่อการทำกิจกรรมต่างๆแต่สัตว์นะคะก็อาจจะกลายเป็นอาหารของสัตว์อื่นได้เช่นกันนะคะดังภาพนะคะนักเรียนจะเห็นว่าหนอนนะคะเมื่อกินพืชเสร็จปุ๊บนะคะหนอนก็จะถูกนกนะคะกินเป็นอาหารต่อนะคะทีนี้นะคะเราจะเห็นว่าเมื่อพืชกลายเป็นอาหารของสัตว์และสัตว์ที่กินกินพืชนะคะก็จะถูกสัตว์ชนิดอื่นกินเป็นอาหารต่อนะคะจะทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานต่อกันเป็นทอดๆที่เราเรียกว่าโซ่อาหารนั่นเองนะคะแล้วนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าโซ่อาหารคืออะไร ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโซ่อาหารนะคะ ให้นักเรียนชมคลิปความรู้ต่อไปนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโซ่อาหารพร้อมๆกันค่ะ
ห่วงโซ่อาหาร อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวัน และเช้านี้พีทเพนกวินก็ดูจะกินเยอะเป็นพิเศษ ว่าแต่เคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมเราต้องกิน สาเหตุที่เราต้องกินก็เพราะว่าเราต้องการพลังงานจากอาหารเพื่อการดำรงชีวิต เช่น ในการเคลื่อนไหว เจริญเติบโต หรือรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกาย แล้วพลังงานอยู่ในร่างกายได้อย่างไร คำตอบก็คือ พลังงานไหลเวียนระหว่างสิ่งมีชีวิต คล้ายกับห่วงโซ่ที่คล้องต่อกันไป เราจึงเรียกการอยู่ร่วมกันเป็นระบบนิเวศที่มีกลไกต่างๆ เชื่อมโยงเข้าหากันอย่างลงตัว และมีการถ่ายทอดพลังงานนี้ว่า ห่วงโซ่อาหาร พลังงานในห่วงโซ่อาหารเริ่มต้นจากพระอาทิตย์ เช่น ต้นข้าวได้รับพลังงานส่วนหนึ่งจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ต่อมาตั๊กแตนกินใบของต้นข้าว พลังงานที่อยู่ในใบของต้นข้าวจึงถ่ายทอดไปที่ตั๊กแตน หลังจากนั้นกบกินตั๊กแตน และเหยี่ยวก็กินกบอีกต่อหนึ่ง ถ้าในระบบนิเวศนั้นไม่มีอะไรที่แข็งแรงกว่าเหยี่ยว เหยี่ยวก็จะอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่ในความเป็นจริง ห่วงโซ่อาหารนั้นไม่มีจุดสิ้นสุดของการถ่ายทอดพลังงาน โดยเมื่อนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนั้นตาย ร่างกายก็จะเน่าเปื่อย กลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ถูกย่อยสลายจนกลายเป็นปุ๋ย หรือสารอาหารในดินให้แก่พืช และนำไปสู่การถ่ายทอดพลังงานต่อไป อาหารมื้อเช้าของพีทถูกแปลสภาพเป็นพลังงานที่เรียบร้อยแล้ว และเขาก็คือผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศนี้นี่เอง
เป็นไงบ้างคะ ชมคลิปความรู้ไปแล้ว พอเข้าใจเกี่ยวกับโซ่อาหารบ้างหรือยังนะคะ โซ่อาหารหรือเราเรียกว่าห่วงโซ่อาหารนะคะ คือการถ่ายทอดพลังงานจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปสู่สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยการกินต่อกันเป็นทอดๆ โดยเริ่มต้นจากผู้ผลิตก็คือพืชนะคะ สู่ผู้บริโภค ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในอาหารต่อเนื่องเป็นลำดับ พืชจัดว่าเป็นผู้ผลิต เนื่องจากว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับแรกในการถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหาร ส่วนสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จำเป็นต้องได้รับพลังงานจากการบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร สัตว์จึงถือว่าเป็นผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้บริโภคในโซ่อาหารนะคะ จะแบ่งได้เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งจะหมายถึงผู้บริโภคที่กินผู้ผลิตเป็นอาหาร ผู้บริโภคลำดับที่สองหมายถึงผู้บริโภคที่กินผู้บริโภคอันดับหนึ่งเป็นอาหาร และผู้บริโภคลำดับสูงสุด หรือเราจะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ หมายถึงผู้บริโภคที่อยู่อันดับปลายสุดของโซ่อาหาร ซึ่งไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดมากินต่อ นะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าพืชคือผู้ผลิตนะคะ เมื่อพืชถูกตั๊กแตนบริโภคเป็นอาหารนะคะ ตั๊กแตนจึงถือว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นกบนะคะ มาบริโภคตั๊กแตนเป็นอาหาร กบ จึงจัดว่าเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองนะคะ และเหยี่ยวนะคะ มากินกบ เป็นอาหารนะคะ เหยี่ยวจึงจัดได้ว่าเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายหรือผู้บริโภคลำดับสูงสุดนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเหยี่ยวจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ มาบริโภคเป็นอาหารต่อ ในการเขียนโซ่อาหารนะคะ ให้เขียนโดยเริ่มต้นจากผู้ผลิตก่อนเสมอนะคะ โดยเราจะให้ผู้ผลิตอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตามด้วยผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สองนะคะ ลำดับที่สาม ต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ โดยการเขียนนะคะ ให้เราเขียนลูกศรนะคะ แทน การถ่ายทอดพลังงานนะคะ จากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิต อีกชนิดหนึ่งนะคะ โดยให้ หัวลูกศรนะคะ ชี้ไปทางผู้บริโภคนะคะ หรือผู้ล่า แล้วก็ให้ปลายลูกศรนะคะ หันไปทางเหยื่อนะคะ ดังภาพนะคะ จบแล้วนะคะ สำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของโซ่อาหารนะคะ ส่วนชั่วโมงถัดไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของสายใยอาหาร ซึ่งจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ